เขาเอิ้นว่าเฮ็ดอิหยังเกาะอาม
รักมาก
ลักน้ำ แบบบ่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำแหมพี่น้อง มื้อนี้มาสูบ อั่น น้ำใส่นา ฝนบ่ตกมันก็ตกอยู่ล่ะ ตกแล้วมันก็ไป มันเฮ็ดให้นาคนขาดแล้วก็ไป ก็เลย มาลักน้ำแบบ
มันแห้งพวกเครื่อง
บ่ใช้เครื่องสูบแหม
เป็นฟอย
เขาเอิ้นว่าลักเอาบ่
ประหยัดน้ำมัน
แรงกว่าเครื่องพู้นเดะนี่
หัดตอนนี้ก็ได้
บ่
นี่
อ๋อเนี่ยเอาเหนียวไปพันเนาะ
บ่นั่นแหละมันมาหัดเลย
เอา น่าสั่นเดี๋ยวว่าหนาป่าดองเลยมันเล่นเขาได้สั่น
บ่สั่งก็ว่าเป็นหยัง
เอานั่นฮัดบ่ได้มันบีบทอ พี วี ซี บ่ได้เด้แต่บ่ถือความร้อนตะกอนทอ มันรัดได้แต่ทอยางนี่พวกนี้
ที่จริงไว้ถ้าเก็บไว้แต่บ้านไว้แต่มาต่ออันนี้มันแบบง้อซีหายมันพุ่งไปขามกระแทก
นี่ละเครื่องสูบมินิเอาซ้ำนี่ละเนี่ยจุ่มมังน้ำปูดเลย
อันนี้สิตัดไว้อยู่วะนี่ ตัดไว้เห็นของง้อเนาะ
บอกแล้วนักวิชาการมาสูบน้ำ
อามจะทุบนี่มั้งเลย
เป็นตาได้สูบบ่มื้อนี้
ฮะ
อามทุบนี่มันได้ปะอันนี้ โอ้มีสายทรงอยู่นี่วะ
อ้าวอันนี้ค่ายออก นะ เดี๋ยว ยังมันเนียนไม่พอ มันเนียนไปเจ้าจับหมุนเหรียญมึงดู
อืมไปหมุนนะเครื่องหน่อยๆนี่ <laughs> เอาละครับ จะ สิได้หัวหรือสิได้ไห้พี่น้องเอ้ยได้เครื่องมาใหม่ ปิกนิกกระทัดรัดเป็นตัวใหม่แต่ปรากฏว่าผู้ที่เพิ่นซื้ออัน เครื่องรุ่นเก่าที่เพิ่นหามเอาเนาะ เพิ่นมาเห็นแบบนี้เฮาซื้อมาเพิ่นกับหัวเราเฮาเด้ แต่ว่าผมสำหรับผมผมเป็นคนที่อยากลองอย่างใหม่ๆพี่น้องเออแต่ว่า ผู้อยู่บ้านเห็นแล้วเพิ่นได้หัวแล้วล่ะแต่ว่าบัดนี้เฮาสิบ่ให้เพิ่นหัวเฮาสิแบบว่าให้มันพุ่งแรงดู เครื่องสูบน้ำรุ่นนี้เล็กแต่ว่ามันเป็นหอยโข่งแบบเทอร์โบเจ็ตพี่น้องออกแบบมาเป็นแบบว่าหอยโข่งเทอร์โบเจ็ต อืมถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็คือแห้งปื้อปัด <laughs> แต่ว่ามาสูบน้ำมันจะเป็นยังไง ถังน้ำมันเติมได้ลิตรเดียว สูบได้สี่ชั่วโมง
โอ้ แม่นอยู่บ่สี่ชั่วโมง
อ่ะเดี๋ยวเรารู้รู้กัน อ๋อมันอาจจะไม่ถึงหรอก แต่ว่าสำหรับผมมาเนี่ย แค่ว่าสองชั่วโมงผมก็คุมแล้วมันหน่อยทำนี่แต่ว่าเขาบอกว่าสี่ชั่วโมง เนื่องจากว่ามันเป็นลูกสูบเล็กลง เครื่อง สองจุดห้า แรงม้า นะพี่น้อง แต่ว่าเครื่องที่เครื่องสูบน้ำที่เพิ่นใส่ทั่วไปอ่ะ มันแปดแรง อืม
อืม
อันนี้มัน สองจุดห้า แรง
บ่หลุด
แต่ว่าท่อน่ะ ออก สองจุดห้า นิ้วเด้อพี่น้องว่ามันสามนิ้ว อ่าน้อยก็กันครึ่งนิ้ว แต่สำหรับผมน่ะ ไม่เป็นไร
เอาไหนมันนี่
เอาบัดที่นี่ สายทรงบ่มีเนาะเดี๋ยวเฮาก็เลยแบบว่า ประดิษฐ์เอาอันนั้นมาใส่พี่ไว้กันนะเอาอันนั้นมาใส่เลย อ่าน หมอมันมันบอกกันจะไปโยกเล่นไหม
เออเรื่อยๆ
เอามุ้งพุ่นมาไหม พุ่นพุ่นเอาไปพุ่นไหมไปเบิ่งเลย
โอ้
เป็นยังไงวะ เออพอ เขาอยู่วะเขาอยู่ไหม
เดี๋ยวเอา
เอามาหัด
เอาสายรัดเล็กเขาก่อน
เอาคือบ่ใส่รัดเขากัน
เอาก่อน
เครื่องเล็กพี่น้องยกเนี่ย หิวยางเว้นผู้หญิงก็เหมาะสำหรับผู้หญิงไปสู่เป็นปลาขอนไปสู่ปลาอย่างนี้โอ้ยผมมาหมอคักเลย
ไปลักปลา
อืมเดี๋ยวจะมาไปลัก
ไปลักสูบสางคน
อืมเอาพอแล้ว พืช นี่ทุกอย่างต้องเทคโนโลยีนะแม้กระทั่งไขควงเขาก็ต้องใส่ไฟฟ้าเด้พี่น้อง ขันเฮาใส่แรงบ่ได้มันบ่คือทันสมัย
เอาไปเด้อ
อืม อืม อีกนะ มันก็เป็นขานมืออย่ากว่า
อืม เดี๋ยว
อ่ะพอแล้ว
เดี๋ยวก็อันนี้ตึงอีก นี่บาดจบ
พออันนั้นมันขันไป
นั่นแหละ นี่นั่นไป
ไปเอาอัน อันพุ่นกับหัดเปียง
อันนั้นรับไม่ได้อันนั้นต้องเอาสายยาง
ไปยังติดนะ
เอา
<laughs> มันคือเป็นจังสี่นะ เอาห้าสิบเดียวพอ
โอ้ลุงเลิกเนี่ย
เอาบอกว่าท่านอยากตัดแม่เอาเลย จุ่มเลย เออจุ่มมาเป็นหยังดอก เพราะท่านอยากตัดทอ อืมเอาตรงๆ ก็เลยต้อง เป็นแบบนี้ล่ะ จะเห็นหน้าตามันออกจะแบบว่าพิสดารจังไงมันบ่คือเครื่องสูบน้ำทั่วไปเพราะฉะนั้นสายดูดเท่าก็ต้อง บ่คือไผเออ <laughs> เอาละโอ้ย จะตีแห้งในเครื่องสูบน้ำปี
คือบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
อืม ตัดข้างเลย
นี่อาม เศษท่อ พี วี ซี เฮาน่ะติดตัดไว้จักหน่อยไหมอามอาม ตัดไว้มาสุดนี่ไหมอาม
นี่
แล้วใส่อันเก้าสิบองศาให้มันงอ
บ่บอกว่าสิข่อยสิพัน
ตัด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 
ตาทางพุ่นตาทางพุ่น ถ้าพี่มันเป็นขอสุก
ตัดเอานี่ตัดเอาไปหน่อย
พ่นไปเลย
บ่มันพ่นบ่ได้นี่
คือบ่น้อพี่น้องมันสิได้น้ำบ่เนี่ย
เออเอาเอาออกก่อนเอาให้มันมีเครื่องไฟฟ้าอยู่ ตัดไปใส่ใส่ของงอ เอาตรงมันธรรมดา ธรรมดา
ว้ามันจะเป็นยังไงปักเจ้า
เออนี่ละนี่ละ
เจ้าสูบได้มัดขาได้ทำนั่น
อันนี้ละนี่นะ
โอ้ยอีก
พอพอแล้วมันพอแล้ว
โอ้มันขาดโพด
สายทรงซื่อ
มันขี่ยิ่งมาขามันแท้
บอกว่ามันมีสายทรง
เอามามา
สายทรงเขามี บางๆดิ มันเพิ่นสิฟิตกูได้อาม
เอ๊ะบัวเด้เฮ้ฮะ พอดี เออพอดีกับยางห้องอ่อมหน่อย
มันก็เอานี่ด้วย
เอา ขอทั้งเรา โอ้โหเลยดอก เออ
เอาหนังมาหัดได้ไหม เอาหนังมาหัดเอาเรื่องมาหัด แค่น้ำมันพุ่งออกเสือกเราใส่เราถุงนี่อ่ะ
ถุงเฮียน
อืมถุงเส้นหนักเอานี่เหยียบเขาสิ
อ๋อ
โอ้
เอานี่อามอามเอานี่หุ้มเนี่ย อามเอาหุ้มนี่นี่นี่เอาหุ้มนี่
นี่ครับไปไปไป
ทางต้นเจียวนี่ เอานี่ทางต้นเจียวนี่มันผูกใส่ต้นเจียว
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
อันนี้คือทดสอบแม่นบ่นี่
ก็ทดสอบแล้วแค่ละ
นี่แหละ ว้ายถีบลงตาม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องพุ่นดิ พอถึงว่าเอาไปเอามา
มันงอ
โอ้ย เรื่องมันยังไงมันก็สิฮอดนี่ดอกเว้ยภาษาทำแดดทำนี่
เอาเดี๋ยวคือบังงอ
บ่ฮอดอยู่
งอแม่แล้วมันมางอแม่
บ่ฮอดพอมันขาด นี่เอาสายมาสุดเลย
เอาลงมา สามารถ เออ เดี๋ยวเอา จะเอาเอากระติกน้ำมาก่อนกรอกน้ำก่อน
แล้วตะโกนตะกอนดึงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
บอกให้พอให้น้ำมันหนักหัวขนมลงตัว
เอามีสายแบบนี้หลายอยู่ติอาม ซื้อมาหลายอยู่บ่
อิหยัง
สูบ่ทันได้ติดเคียงอยู่ติว่าซั้น เลาก็สิบ่รู้ว่าเลาเฮ็ด เราเฮ็ดอิหยังมาอะนะ
ผู้ใด
น่าสน
น้าสัน
โอ้
เอา
เอาสายมาวัด
เอา ไปยังไปยังกับพ่อละ
แค่นั้นละเอาขึ้นไปเลย มันคือสายสามนิ้ว
โอ้ อากาศคือดีแท้พี่น้อง บรรยากาศดีดีอยู่นา ไคกว่าอยู่ในเมืองอยู่หายใจก็บ่อิ่ม
เอาสายนั่นเอง อันเล็กนะ
โอ้ยเนาะ ไปให้ขันขัน
โอ้ยสายเล็กมา มีสายเล็กอยู่ไอ้ชานขันไหม โอ้ย เขามันต้องทันสมัย ระบบเทคโนโลยีขั้นสูงมันจะมาเอาสายยางหัดซะไหน กระจอก
มันสุกก็ได้ ไหลเอาเนี่ยทางนั้น ไหลเอาเนี่ยทางนั้น เอาไปเลยเนี่ย
มันอยู่ในขั้นทดลองของเทคโนโลยีรุ่นใหม่ มาไม่เข้าใจ มาหัดแบบ เราไม่เห็นเลยว่า เทคโนโลยีรุ่นใหม่ มันจะเป็นอย่างไร
อันนี้เคียงว่าแม่นสิ
แมน
พุ่นแม่นะว่าไปใส่พุ่นแม่ไปใส่งานพุ่นนะบัดนี้นะ
เดี๋ยวทดลอง
อืมบ่หาได้ตัวร่องหรอก มันเขาก็ใส่เบิดบ้านเบิดเมืองหรอก เอาไปตั้งพุ่นมันตั้งขึ้นเบิด
น้ำมันพอ ก็เลยเอาสิลองดูด
มันเลิกเลยแค่บวกนั่นน่ะ
อืม สายดูดมันเหมือน สายดูดอัน ร้าน หาใส่ก็บ่มี
โอ้ย งามคักกระดอก
อ้าว เออ
เอาละครับ
เดี๋ยวไปไป
เดี๋ยวแล้ว
ถอน
นะครับน้ำมันก็ใส่อยู่แค่ เอาน้ำมันเติมอีกมาเติม เติมอีกนะน้ำมัน ทางนี้เติมได้แค่นิดเดียว
แค่นั้นละ ทดสอบเพิ่ง
เขาบอกว่าสี่ชั่วโมง ปึ้ม
โอ้มาแล้ว
มันได้ลากไปไหนอ่ะ แต่ก็เพียงดอก
ไปแล้วมันมาแล้วนี่
น้ำมันไปนะ ไปดึงแล้วมันสายงอ เออสายมันงอ
มันเป็นงานของ
โอ้มันทางขุดๆไปอยู่
มันไปเยอะแล้วไปอันนี้ เนี่ยแล้วคนหักคนอย่างเนี้ย
ครับแม่
โอ้
หมุนนะ
เอาสักกระติกแต่ว่าเพิ่นนี่นะ
นี่นะ เออ
เอาไปมามันถูกฟ้องเขาได้นี่ ถ้าเที่ยวไปตั้ง
เขางามงามเลยพี่น้อง เสียอย่างเดียวว่ามีน้ำ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกวะ
ออก
ออกวะ
ออกอยู่
ดีนะ
แห้งโพดบ่ร้อนว่า
แข้งปวดเอาเหี้ย